ค่ะ วันนี้จะมารีวิวกิ่งกุหลาบ ที่นำเข้านะคะ รีวิวกิ่งกุหลาบล้างราก เหลือแค่นี้นะคะ <laughs> แต่กี่ต้น ได้มา 20 กิ่งนะคะ ชำไว้ มันก็เขาเรียกว่าอะไร แตกหน่อออกมาอย่างนี้ เกือบทุกกิ่งนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยรอด มันก็จะเหี่ยวตายไปแบบนี้ค่ะ เหี่ยวแห้ง อันนี้ก็ค่อยๆเหี่ยว อันนี้ก็โตมาก็เหี่ยวอีกแล้ว เพราะว่าอาจจะเป็นที่มันไม่มีรากนะคะ รากมันตายหมดแล้ว จากที่ซื้อมา 20 กิ่งนะคะ ก็จะเหลืออยู่ 1 ต้น แล้วก็ 2 ต้นนะคะ 3 ต้นนะคะ นอกนั้นน่าจะไม่รอดแล้ว นี่ลักษณะ นี้ ผ่านมา 4 สัปดาห์ ก็จะโตประมาณนี้ นะคะ